ในเมืองเราไม่มีโอกาสสัมผัสอากาศ ยัง ไทย ไทยเลยเดียวไทยวิดีโอ
สัมภาษณ์ดีครับ มากลับมาถิ่นฐานบ้านเก่ามีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
นะแล้วไงต่อไหนคุณแม่คนไหน
ดูสิคะพุงปิ้นเลยนะเห็นไหม
นี่ค่ะคุณแม่
คุณแม่คุณอ๋อเหรอ
<laughs>
<laughs> หัวเราะทำไมจะหัวเราะ <laughs> หัวเราะธรรมดาก็ได้
นี่พี่สาวใหญ่
พี่สาวใหญ่
คนนี้พี่สาวใหญ
สาวใหญ่
่
เหรอ คุณแม่คุณแม่นั่งข้างกันนี่คือกันนะ
คุณแม่นั่งข้างนี่คุณแม่
คุณแม่ไหนถอดฟันปลอมออกก็ได้นะ
ว่ากูมาถอดดอกอายคนกู
<laughs>
คือเสื้อคุณแม่นี่ handmade นะคะดูดีๆเนี่ยทำเองนะ
เนี่ย เนี่ย กำลังบังคับหลานอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับหลาน
บังคับหลานทำไม
แลกตั๋วหนังแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่
แลกอะไร
แลกตั๋วหนัง
เหรอ
ได้ แลก
บังคับใครบ้างเนี่ย
ไอก็อีฟเอ้ยไอไอไอก็เอิญ
เนี่ยเอาเอา เอาฝากมีอะไรฝากให้หลานอีฟไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ไง ถ้าหลานอีฟอยู่ให้หลานอีฟทำใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยดูอีฟดูให้อีฟดูซะ
เอาไป
เดี๋ยวจะเอาไปให้อีฟดู
เอาไปลง
ลงเฟซบุ๊กให้อีฟดู
ไอ้ไอ้ทักทายกล้องหน่อยเดี๋ยวจะไปลงวิว
อ่าถามบอกพี่อีฟมีอะไรบอกพี่อีฟเนี่ยดิ ถ่ายพี่อีฟเนี่ยปูเนี่ย
ทำงานเพื่ออะไรไอ้บอกซิ มันไม่รู้จักไอ้ที่ทำงานเนี่ย เพื่ออะไรทำงานครั้งนี้
เนี่ย
จุดประสงค์
เอา
เป้าหมายหลัก เพื่อแฮร์รี่พอตเตอร์
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมโดนใช้แรงงานอีฟดูลูก ให้พี่อีฟดูเนี่ยลงให้พี่อีฟดู
เดี๋ยวนี้นั่นไหนนะสามจีไหม
นี่ ด้านข้างนี่
โอ้ยโอ้ย
เห็นไหมนั่น
ใจยังไง
เร็วรีบรีบ
นี่อะไรรถ
พี่เขา ถูกใช้แรงงานเห็นไหมลูก
ไอ้เดอะมอลล์แพงไป อะไร
เราจะดูที่ไหนเนี่ย
ไปจ้า
อ๋อ
ย่ามีอะไรฝากให้อีฟไหม
โอ้ยฝากคิดถึงเนี่ยลูก
นะ
อืม
มีความสุขสัมพันธ์บ้า
คิดถึงมากไหม
มาก
บ้า
เนี่ย <laughs>
ไหนเห็นบ็อกเซอร์เลยสูบการ์ตูน
นี่รถอันหน่อยลูกนี่รถพ่อ โอ้ยนานถ่ายพอดีเลย
ทำดีๆ
ลื่น
นั่งได้ยายนั่งได้
อุ้ย
ยุบยุบเลยเอออากาศดีเย็นสบาย
ของแกก็ของไอ้หน่อยของใครก่อน
นี่นะในน่าจะหลาย
อะไรเนี่ย
ตรงก่อน
ปีกว่านะ
อันนี้น่าจะ
อย่าบอกนะตอนนั้นพ่อถ่ายไว้
มากกว่า
เออเหมือนมีอะไรอยู่ในตู้จดหมายป่ะดูดิมีไหม
อยู่อะ
ไม่มีมันคาบ
อ๋อสนิมใช่ไหม
อืม
เขาเผื่อเขามีจดหมายมีเงินพนันนัดทิ้งไว้นานแล้ว
โอ้ยได้ รับแล้วค่าไอ้นั่นขององุ่นเมื่อวาน ค่าไอ้ ใบเซ็ตที่มันไปเสียค่ารถยนต์ก็หัก เขาส่งถึงบ้าน
เดือนเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
ก็หักผ่านธนาคาร
เดือนเดือนเท่าไหร่
เดือนละ